สวัสดีนักเรียนครับ วันนี้ เราหยุดนะครับ แต่ครูมีภาระงานให้หนึ่งชิ้นเป็นการทำงานผ่านโปรแกรมนะครับ เด็กรุ่นใหม่ใจเย็นๆเป็นการฝึกทักษะชีวิตนะครับ ก็ จะมีลิงก์ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนะครับ นักเรียนก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้หลายคนเคยเข้าแล้วเนาะ ที่ครูดูนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะล็อกอินเข้าระบบนะครับ ซึ่ง มันก็จะถามหาชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไปเอามาจากไหนก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ ครูจะส่งแผ่นนี้ไปให้ใน ไลน์นะครับ เนาะก็จะมีชื่อผู้ใช้ เอส ดับเบิลยู นะครับ ตั้งแต่เลขที่หนึ่งเนาะศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คือเลขที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีรหัสของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้ เมื่อนักเรียนดูชื่อผู้ใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกดนะครับ เอส ดับเบิลยู อ่าขอยืมศิลวลิตเนาะศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ รหัส เจ็ดสองแปดหกหกเจ็ด อ่าเราก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ชื่อเราก็จะปรากฏนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนเข้าทำนะครับ ก็คือทำเลื่อนลงมานะครับ ทำแบบประเมินนะครับ มีอยู่สามแบบประเมินด้วยกันเข้าไปนะครับ ก็ไปกดคลิกนะครับ อ่า แล้วก็กดคลิกว่า เราทำสิ่งเหล่านี้หรือไม่เนาะมากน้อยเพียงไหนนะครับ อ่านคำสั่งคำชี้แจงเองนะครับ หลังจากที่ทำแบบประเมินสามอันนี้เสร็จปุ๊บ นักเรียนก็จะทำกิจกรรมที่อย่างศิลวลิตเนี่ยทำกิจกรรมที่หนึ่งและสองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็มาทำกิจกรรมที่สามและกิจกรรมที่สี่ต่อเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ทำกิจกรรมที่หนึ่งที่สองเนี่ยกลับไปทำกิจกรรมที่หนึ่งที่สองให้เรียบร้อยนะครับ อ่าอย่างเช่นกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยอัปเดตเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดบันทึกเรียบร้อยนะครับ ใส่รูปแล้วเรียบร้อยเนาะ ส่วนคนที่ทำเสร็จก็ทำกิจกรรมที่สามที่สี่นะครับก็จะมีใบงานให้นักเรียนอ่านเนาะพัฒนาความรู้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ อ่ามีวิดีโอให้ดูนะครับดูเสร็จปุ๊บก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็บันทึกทุกๆครั้งนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมีงานประมาณนี้นะครับเมื่อนักเรียนทำสี่กิจกรรมเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็อย่าลืมทำแบบประเมินนะครับสำคัญสุดแบบประเมินครั้งที่หนึ่งก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับตรงนี้ หน้าแรกเลยเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นภาระงานของนักเรียนนะครับ นักเรียนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะระบุชื่อไว้นะครับว่าทำเสร็จหรือว่ายังไม่ทำเสร็จเนาะ ที่เช็คถูกก็คือทำเสร็จหมดแล้วนะครับในภารกิจที่หนึ่งและสองนะ ให้ไปทำแบบประเมินแล้วก็ ทำภารกิจที่สามที่สี่นะครับในวันนี้ ตอนนี้ภารกิจที่หนึ่ง สองนะค้างเทพทัศน์ยังไม่ได้ทำนะครับชัยพรยังไม่เข้าระบบนะครับอมรเทพกฤษดาจีสันนะครับ เปี่ยมพรแพรวพราวนะครับ แล้วก็ณัฐพรนะครับแล้วก็ทิติพรนะครับยังไม่ได้เข้านะครับชนนัทนะครับ ยังไม่ได้เข้า มาทำนะครับซึ่งระบบบอกว่า เอส ดับเบิลยู หนึ่งแปด เอาศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็คือเปี่ยมพรกับ เอส ดับเบิลยู ศูนย์สองสามนะครับคือณัฐพรน่ะเข้ามาในระบบแล้วแต่ยังไม่ได้ระบุชื่อในช่องที่พิมพ์นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นงานที่ นักเรียนจะต้องทำใน วันหยุดเนาะวันนี้หยุดหนึ่งวันที่สิบสี่นะมีเวลาทำทั้งวันเลยนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับงานที่ทำก็คือเข้าระบบแล้วก็ทำแบบประเมินนะ ทำแบบประเมินสามช่องนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยทำกิจกรรมที่หนึ่งที่สองเลยก็เข้าไปทำกิจกรรมที่หนึ่งที่สองครับแล้วก็เข้าไปทำกิจกรรมที่สามที่สี่ต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะอาทิตย์ถัดไปก็จะมีกิจกรรมที่ห้าที่หก เจ็ด แปดออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ทำงานมันจะค้างเยอะนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจเรียนครับสวัสดีครับ